พบกับสาระความรู้ความบันเทิงนะครับจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง TikTok <laughs> นะครับชื่อ account ก็คือตัวแอดนะครับ SINSAEMING @ซินแสหมิงเข้าไปชมเข้าไปติดตามกันได้เลยครับ หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับดวงรายสัปดาห์ของท่าน ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 12 ตุลาเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม ดาวศุกร์ยังคงทับลัคนาราศีสิงห์ส่วนดาวอาทิตย์นะครับดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีสิงห์โคจรไปอยู่ในภพการเงินที่เขาเรียกว่าภพกดุมภะ ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งถอยกลับมาเท่ากับว่าดาวเจ้าเรือนของท่านไปโคจรอยู่ในภพการเงินแล้วอยู่กับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ลัคนาราศีสิงห์นั้นจะอุดมไปด้วยนะครับเสน่ห์นะครับในสัปดาห์หน้านี้เป็นเซ็กเอพริลอย่างมากแล้วก็จะมีลู่ทางที่ดีในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาด้วยแต่ก็ช็อปกระจายครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็นสัปดาห์ที่มีแต่กิเลสอยากจะช็อปนู่นช็อปนี่มีของอยากได้หลายอย่างนะสบโอกาสก็ต้องจัดไปในช่วงสัปดาห์หน้านี้พูดง่ายๆคือ การเงินการทองหลักๆก็ดี แต่คุณจะใช้จ่ายค่อนข้างจะมากในสัปดาห์หน้านี้ แต่อย่างไรก็ดีครับดาวศุกร์ถึงแม้เป็นดาวความรักแต่อีกในหนึ่งนั้นมันก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโภคทรัพย์ด้วยและมันมาทับลัคนาของคุณอย่างนี้ก็คงไม่ต้องห่วงหรอกผมว่าการเงินการทองของชาวสิงห์ยังคล่องตัวดีอยู่ งานใดๆก็ตามนะครับที่ต้องอาศัยความสามารถส่วนตัวความสามารถเฉพาะทางคุณจะสามารถทำมันได้อย่างดีแล้วก็ คุณจะสบโอกาสมีช่องทางดีๆต่างๆในเรื่องของการงานเข้ามาอย่างมากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กจะนำมาซึ่งโชคดีมาให้คุณ ใครนะครับที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะครับพยายามอาศัยโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เป็นประโยชน์คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับประโยชน์อย่างดีคุณจะเป็นคนหนึ่งที่จะ เอาโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กมาสนับสนุนตัวคุณให้โดดเด่นขึ้นมาและเป็นความโดดเด่นที่จะมาจากความสามารถของคุณจริงๆที่ซินแสหมิงพูดเช่นนี้นะครับดาวบอกไว้ชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่ตีโกณถึงลัคนาราศีสิงห์ซึ่งมีดาวศุกร์ทับลัคนาราศีสิงห์อยู่ดาวมฤตยูนะครับก็ไปโคจรอยู่ในภพที่ตีโกณถึงลัคนาราศีสิงห์ก็ถือว่าเป็นดาวที่ตีโกณแล้วให้ความสำเร็จทั้งหมดที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้นะครับ อย่างไรก็ดีครับในสัปดาห์หน้านี้มันก็มีวันที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความหงุดหงิดใจอยู่ไม่น้อยนั่นก็คือในช่วงวันอังคารที่13และวันเสาร์ที่17อังคารที่13และเสาร์ที่17 2วันนี้จู่ๆมันอาจจะมีเรื่องทำให้คุณหงุดหงิดใจคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่อาจจะมีเรื่องทำให้หงุดหงิดกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องและทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจกัน ใครที่ไม่ได้อยู่กับคู่หรือคู่อยู่ทางไกลคู่ไม่ได้อยู่กับคุณระวังจะมีเรื่องเข้าใจผิดหรือมีการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกอารมณ์เสียอารมณ์บอดจอยมีความหงุดหงิดใจอยู่บ้าง แต่สำหรับคนที่โสดนั้นถือเป็นสัปดาห์แห่งเสน่ห์ย้ำอีกครั้งว่าเป็นสัปดาห์แห่งเสน่ห์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ โดยเฉพาะดาวศุกร์ที่มาทับลัคนาตรงนี้นั้นนะครับเป็นดาวที่ให้ความหมายอย่างชัดเจนทีเดียวดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ นะครับซึ่งหมายถึงการสังคมวงสังคมเพื่อนฝูงญาติแล้วก็ยังรวมไปถึงดาวศุกร์นั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานซึ่งมันทับลัคนาด้วย นั่นก็หมายความว่าทั้งงานและเสน่ห์ของชาวสิงห์นั้น อาจจะมาพร้อมๆกัน หรือเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนนะครับมีเสน่ห์ต่อวงสังคมอย่างมากไปไหนก็จะมีคนให้การต้อนรับ และสำหรับคนที่ยังโสดที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นดาวมฤตยูตีโกณถึงลัคนาถึงดาวศุกร์ดาวพฤหัสก็ตีโกณถึงลัคนาคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ชอบพอคนที่ถูกใจกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นไปได้ นะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับคนที่มีคู่อยู่แล้ว จู่ๆมันจะมีเรื่องทำให้น้อยใจเรื่องสื่อสารผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้มีเรื่องต้องหงุดหงิดกันสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ขอให้อดทนและก็มีสติสักนิดหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ฟังให้ดีนะครับ ดาวอังคารได้โคจรไปอยู่ในภพมรณะของชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวอังคารที่ไปอยู่ในภพมรณะตรงนี้นั้นสิ่งที่ผมอยากจะติงและเตือนชาวสิงห์ นะครับให้ระวัง นะครับเพื่อนเก่า หรือญาติที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานหรือเพื่อนที่มันห่างหายกันไปหรือว่า เคยคุยเคยคุ้นเคยกันแล้วไม่ได้ติดต่อกันมานานๆระวังมันจะนำเรื่องยุ่งยากมาให้ ถ้ามีญาติหรือเพื่อนเก่าหรือใครดังกล่าวติดต่อกลับมาให้นึกไว้ก่อนเลยว่าเอาเรื่องยุ่งยุ่งเรื่องจุกจิกใจมาให้กูแน่นอน <laughs> จบข่าวไปก่อนครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล